สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่กัน ในคลิปนี้ก็จะเป็นคุกกี้จอมโจรคุณธรรม อ่า ตัวนี้ผมไม่เกลือนะครับ <laughs> ขอขิงหน่อย นานๆจะดวงดี ไป ไปดูข้อมูลกัน เป็นเกรด epic สายซุ่มโจมตี ตำแหน่งจะเป็นแนวหน้า โอ้โห สายซุ่มแนวหน้าว่ะทุกคน โคตรน่าสนใจ cool time skill จะอยู่ที่ สิบสาม วินาทีนะครับ คือผมลองไปเทียบกับแนวหน้าตัวอื่นมาเนี่ย ถ้าเป็นแนวหน้ายุคใหม่จะอยู่ที่ประมาณ สิบ วิถึง สิบสอง วินะครับ อันนี้ก็อาจจะช้ากว่าเล็กน้อย ไม่เป็นไร ต่อมา skill พลิ้วไหวไปทุกทิศ ใช้วิชาคาถาเพื่อมอบ debuff ลดพลังป้องกัน กับ debuff เพิ่มความเสียหายทุกธาตุ โอ้โหทุกธาตุนะครับทุกคน และสร้างความเสียหายให้กับเหล่าศัตรู ซึ่งในกรณีที่ศัตรูถูกโจมตีด้วยวิชาคาถา ติด debuff ลดพลังป้องกัน ศัตรูก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม พร้อมทั้งมอบ buff เพิ่มอัตราการ critical ให้กับเพื่อนร่วมทีม และจะสร้างโล่พลังชีวิต โอ้โห อย่างโกงอะในจำนวนเท่ากับบางส่วนของความเสียหายที่สร้าง ไม่เพียงเท่านั้น ตัวละครจะยังเรียกร่างแยกออกมาสองร่าง หลังสิ้นสุดวิชาคาถา โดยร่างแยกจะผลักศัตรูออกไป เมื่อโจมตีปกติ และพลังชีวิตของร่างแยกจะลดลงตามจำนวนครั้งที่ถูกโจมตี ซึ่งขณะที่ใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย โอ้ย โคตรน่าตึง โคตรน่าเล่นนะครับ ต่อมาเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ความเสียหายพลิ้วไหวไปทุกทิศอยู่ที่อาสูงสุด หก ครั้งนะครับ นาน หนึ่งจุดห้า วินาที ความเสียหายหนึ่งครั้งอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดจุดห้า โอ้โห ถ้า หก ก็คือประมาณพันกว่าเลยนะ ถูกไหม ประมาณ พันสองร้อย นะครับ แล้วก็มีการลดพลังป้องกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสี่ วินาที ซ้อนทับสูงสุด หก อันเช่นเดียวกัน แล้วก็มีการเพิ่มความเสียหายธาตุทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสี่ วินาที ความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายลดพลังป้องกัน ถ้าเป็นคุกกี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นอื่นๆนะครับ จะอยู่ที่ สามร้อยสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบเอ็ด วินะครับ ซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อัน โล่พลังชีวิต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายรวมจาก skill นาน สิบ วินาที โอ้โห โล่นานนะ ปริมาณโล่สูงสุดเท่ากับ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย อือหือ อ่า แล้วก็แยกร่างนะครับ พลังโจมตีของผู้ใช้ skill หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวนครั้งการถูกโจมตีพลังชีวิต อยู่ที่ สิบ ครั้งนะครับ โอ้โห ความเสียหายแยกร่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบส องจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี โอ้โหว่าไปโคตรน่าเล่นเลยตัวนี้ ผมขอบอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ยโคตรน่าสุ่มนะครับ คือจากที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยมันดันเป็น meta ในทีมตีบอสบางตัว ซึ่งทำ damage ได้โคตรสูง ดังนั้นเปิดไว้ยังไงก็ได้ใช้ครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูการรีวิวการใช้งานจริงกันดีกว่า ไปเลยครับทุกคน เรามากันที่โหมดลงด่านกัน ก็จากที่ดู skill แล้วอะ skill เขาจะเป็นการอ่าโจมตีแล้วก็มีการเรียกไอ้ร่างแยกออกมาช่วยในการทำ damage นะครับ ซึ่ง skill แบบนี้มันจะค่อนข้างคล้ายกับสาย summon แต่ว่ามันจะมีลูกเล่นที่มากกว่า และตัวที่มันเรียกออกมานะครับ เมื่ออ่าหมดเวลาไปปุ๊บรอบกูทำ skill มามันก็จะเสกออกมาเรื่อยๆ ซึ่งแบบโอ้โหโคตรเจ๋งการลงด่านแบบนี้มันทำได้ดีมาก เออขอบอกก่อนเลยน่าปั้นไว้ลงด่านนะครับนี่นะ ตัวเดียวแบกจบ สิบเจ็ดขีดสาม ชิวๆเลย โอเคต่อมาก็จะเป็นโหมด arena กัน มาครับ ก็ผมลองจัดทีมนี้ไปตีมา ปรากฏว่าเข้ามือเฉยเลย แต่ว่าออฟลองอาจจะยังไม่ค่อยคัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย ผมใส่แล้วความเสียหายแล้วก็ออฟลองเป็น cool time เข้าไป ซึ่งเฮ้ยมันใช้ได้ว่ะ แล้วก็การออก skill เขาอ่ะจะเป็นการ buff ธาตุ buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งแม่งเจ๋งโคตรแรง บอกเลยว่าโคตรแรง แต่ตอนเนี้ยผมลองแค่ลดความเสียหายเดี๋ยวจะลองให้ดูกับหลายๆแบบนะครับ แล้วก็ลองกับทีม meta นะ มันอาจจะมีทีมบางทีมที่เราไม่ตี เพราะว่าเป็นทีมเฉพาะทางต้องใช้ทีมอื่นแก้ไง ลองไปมันจะไม่เห็นผลนะครับ ดูทุกคนดู นี่มันจะมีการสร้างโล่ คือ เนื่องจากว่ามัน cool time ช้านะครับ มันก็มักจะโดนแย่งออก skill แต่ก็ไม่ค่อยเกิดผลเสียเท่าไหร่ ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับ นี่นะ เห็นไหมว่า damage โคตรแรง และคนนี้เขาเป็นอันดับ top แปดร้อยเซิร์ฟ pure นะโคตรตึงนะ ดูมัน buff ทำให้ทีมเราเนี่ยตีโคตรแรงแล้วก็มีโล่นะครับ ความอึดต่างๆ คือเพิ่มขึ้นมามาก อ่า เล่นไปประมาณ สามสี่ ตารู้สึกว่าประทับใจดีนะครับ สะใจ ตอนแรกคิดว่า skill จะไปทางตีบอสอย่างเดียวเว้ย พอเล่นจริงแม่งเข้ามืออ่ะ เออใช้คำว่าเข้ามือ เดดู damage ต่างๆนะครับ โอ้โห Black Pearl สิบดาว แล้วปราบเขาลงได้อย่างไร เอาเรื่อง นี่นะครับ กดมา ยี่สิบหก ถ้วย <laughs> เดี๋ยวหาทีมลองก่อน ผมต้องไปไล่เคลียร์เพื่อนและรู้สึกว่ามีเพื่อนที่แบบไม่ออนหลายคนนะครับ ไม่มีทีมไม่ test เลย คนนี้เป็นแก๊ง meta เฟตูชิเน่บาชิสเค้กแล้วก็ราชินีโกชิตเห็นไหมมันโดนแย่งออก skill ไปเพราะว่ามันเนี่ยอ่า cool time นานไง อย่างที่บอกยุคใหม่มันต้องประมาณ สิบ วิ สิบเอ็ด วินะครับ และข้อเสียอย่างก็คือมันไม่สามารถไปกับคิมสันได้เพราะเป็นแนวหน้า โอ้โหแต่ว่า damage เป็นไง ยังไม่ทันเข้าหนึ่งนาทีอ่ะหายไปกี่ตัวทุกคน โอ้โห คืออันนี้คือยังไม่ขัดออฟแบบจริงจังนะครับผมใส่ได้แล้วก็มาอัดคลิปเลยอัดคลิปยังอัดบนรถอ่ะทุกคน มันยังเอาเรื่องครับเป็นไงแต่ว่าโอ้โหจังหวะเกมโบ๊ะบะมากเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสเซตใหม่เนี่ยผมหวังว่ามันจะดีกว่านี้นะโอ้ ไอ้โกชิตเอาหน่อยโกชิตเอาหน่อย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวมันเองอะ damage ไม่ค่อยเยอะแต่ว่า buff ต่างๆที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมมาดีทั้งอัตราการ critical แล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับมันเป็น skill arena เลยจัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ด และ โหคนเอาไปตีบอสกิลแม่งอย่างเถื่อนน่ะคิดทีมกันโคตรเก่งเลย อันนี้นะครับ หวานเจี๊ยบ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก็ลองกับ เซตอื่นๆไหม อันนี้เป็นป้าโฮลี่ที่น่าสนใจจัดให้เขาหน่อย เซตนี้เขาจะมีการเปลี่ยนตัวแท้งจากบาชิตเป็นป้านะครับ ดูว่าเขาจะทน damage เราได้หรือเปล่า เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าต้อง set cool time เท่าไหร่นะครับถึงจะทำให้มันออก skill ต่อจากป้าเออน่าจะต้องเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แหละพอเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอาจจะต้องใส่เป็น cool time ล้วนไม่ก็ต้องเป็น cool time ผสมกับท็อปปิ้งอื่นๆนะครับอ่าเดี๋ยวว่าไป โอ้ดูดูดูหนึ่งนาที buff ธาตุเพิ่มความแรง <laughs> เจ๋งเฉยเลยว่ะ เจ๋งเฉยเลย ได้มาหนึ่งถ้วยอ๋อคนนี้อ๋อเป็นทีมป้าใช่ไหม <coughs> คนนี้เป็นทีมเฉพาะทางน่าจะต้องไปแก้ทีหลังนะครับอ่าเดี๋ยวก็ปรับท็อปปิ้งกันดีกว่า อ่านี่นะครับผมเซตเป็น cool time ไว้ใส่ไปเลยก็พอเซตเป็น cool time เนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนแย่งออก skill อีกหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองไปด้วยกัน หาทีมก่อน เจอแต่ทีมแปลกๆเฉพาะทางทั้งนั้นเลยอ๋อน้ำแข็งนี่ต้องใช้พาเฟ่แก้นะครับ พาเฟ่แก้นี่คือชัวร์มากใช้ทีมนี้แก้น่าจะโดนอ่าเจอแล้วครับเจอเหยื่อแล้ว เนื่องจากว่าเป็นแนวหน้าเนี่ยพอใส่ cool time ผมว่าโคตรบางคือมันไม่ใช่ตัวสายแท้งขนาดแท้มันเป็นลูกผสมนะครับเอ้ยออกก่อนว่ะออกก่อนแต่ว่าแต่ว่าโอ้ damage โคตรแรงแต่ว่าเป็นไงโอ้ อาจจะเป็นเพราะว่าดาวน้อยนะครับทนไม่ไหว ขนาดออฟลองประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียคือได้อย่างก็เสียอย่างคือแบบ ต้นเกมเราจัดจ้านมากแต่เราไม่สามารถทน damage เขาได้ไหวนะครับแต่เขาอะมีตัวที่มันคอยอา support ทีมถึงสองตัวไงก็ได้เปรียบกว่าอืม พลิกเกมไหมไม่น่าจะพลิกและ ป้าสู้กับเฟตูชิเน่กับบาสน่าจะยากครับ โอ้โหสี่ดาวยังเปราะขนาดนี้ใครที่หนึ่งถึงสองดาวเนี่ยจัดไปเลยต้องใส่แล้วความใส่แน่นอนแต่ต้อง cut off อีกอย่างหนึ่งคือมันมันบางมากครับทุกคนถ้าเทียบกับแนวหน้าด้วยกันเองนะ อ่าอ่ะนิดเดียวนิดเดียวสิบสี่วิเราอาจจะเฉิดฉายท้ายเกมท้ายเกมปิดเกมปิดเกมโอ้ยปิดไม่ลง <laughs> เอ้าไม่เสมอด้วยโคตรเศร้าเลยว่ะไม่เป็นไรครับอืมอ่ะเดี๋ยวก็ไปปรับท็อปปิ้งใหม่ละกัน มาครับ รอบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นท็อปปิ้งผสมบ้าง ผสมแบบนี้เราก็จะได้ cool time ที่มากขึ้น แล้วก็ความอึดที่มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ หวังว่ามันจะออกได้ตั้งแต่ต้นเกมนะ โอ้ยคนนี้เขาไม่อันนั้นเท่าไหร่นี่ทีมเฉพาะทางอ่ะ อือหือ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยหนึ่งแทงว่ะ ลองไหม จัดกันหนึ่งแทงดูเป็นสายพาเฟ่แล้วก็สแนปดากอนนะครับ ผมมองว่ามันดีนะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย แต่มันมันต้องเซตให้เหมาะเนี่ย เนี่ย ออกเร็วเกินทำให้โกชิสกับราชินีออก skill ช้าไปด้วย เพราะมันแย่งกันไงโอ้ยบางเลยบางเลย ผมมองว่าไม่ดีแล้ว น่าจะต้องใส่ลดความเสียหายอย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นยืนลำบากจริงๆ สายดาวน้อยเนี่ย ไม่ต้องคิดเรื่องผสมเลย เหนื่อย เจอหนึ่งแทงยางจุกนะครับ โอเครู้เรื่อง <laughs> ยันเสมอโอ้ยไม่เสมอแล้วมอบนะครับ แบบนี้มอบอย่างเดียว เออ ก็ไปเก้าถ้วย เป็นการลองที่จุกๆเลย อีกสักครั้งไหม อันไหนๆก็จัดท็อปปิ้งแล้วนะครับ ขออีกสักครั้ง อาจจะมีเสียงรถนะ วันนี้ผมอัดคลิปบนรถนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยอยู่ในระหว่างการเดินทาง เนี่ยทุกคนดูครับ ออก skill ไวก็จริงต้นเกมเราได้ดูหายไปเกือบครึ่งหลอด เมื่อกี้เหมือนเขาจะลดไปเกือบจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ว่าเขาฟื้นมาได้ก่อนไง อือหือ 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 โอ้ทีมเรา เปราะไปหน่อยว่ะ ผมมองว่าราชินีเปิดต้นเกมเนี่ย ถ้าใครไปเซตแบบแรงๆ คืออาจจะปิดได้เลย หรือไม่ไปใส่เป็นแกงแบ็คเพิร์ลยำสโตนจัดจ้านเนี่ยอาจจะโหเอาเรื่องนะ เออ แค่คิดก็แบบน่าสนใจแล้ว แต่ค่อยไปจัด <laughs> คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เฮ้ยว่าเอาเรื่องนะ อ่า เห็นไหมอนาคตมันดูดีครับทุกคน เราแพ้เพราะว่าดาวมันมันมันใส่ท็อปปิ้งผสมนะครับ อันเนี้ย ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดใส่ลดความเสียหาย แล้วมันยืนไหวเนี่ย ชนะแน่นอน เออ กล้าฟันธงเลย เจ๋งจริงแนะนำเลยเปิดครับ ตรงนี้กล้าแนะนำเลยว่าเปิดครับทุกคน แต่ว่าเป็นตัวแท้งเนี่ยเปิดสักประมาณหกดาวเจ็ดดาวก่อนก็ได้ เอามาลองดูว่าเข้ามือเราไหมเออ อ่ะเดี๋ยวก็ไปปรับท็อปปิ้งกันดีกว่า รู้สึกว่าบางไปใช่ไหม แล้วก็แก้ง่ายมาก กลับไปใส่แบบเดิม นี่เลย ท็อปปิ้งที่ใช้ได้ ใส่ไป สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยังไงมันต้องออก skill ทีหลังอยู่แล้วก็ไม่ต้องสนใจมากนะครับ เอา cool time แค่แบบให้พอมีติดไว้หน่อย แปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะเว้ย <laughs> อันนี้เป็นทีมเฉพาะทางครับ เอาพาเฟ่ไปแก้ อ่า โอ้โห ไม่มีคู่แข่งเลย เดี๋ยว ไปรีไหม นี่ก็ไม่ได้ว่ะ อ่ะ รีไป อ่ะโอเคเฟตูชิเน่สามพันหนึ่งเป็น Black Pearl นะครับ สาย Black Pearl เขาก็เอาเรื่องนะเว้ย โอ้ยิ่งบางคนยาม stone แบบเกือบตันนะโคตรแรง เอาไงดูต้นเกมนี่คือแบบอ่าแลกกันไปก่อน ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวดูไปปลายเกมเรา buff ธาตุอยู่แล้วอย่าให้มันเฉิดฉายนี่ <laughs> โคตรแรงแรงเกินปุยมุยอุ้ยผมว่าได้ครับเข้ามือจัดเลยว่ะต่อต่อเลยต่อเลย เพิ่งจะห้าสิบกว่าวิอ่ะเขาตายเกือบหมดแล้วนะครับแล้วดู damage เขาแต่ละตัวปีศาจทั้งนั้นนะครับโอ้โห ดังนั้นต้นเกมผมมองว่าไม่น่ามีอะไรใช่ไหมแล้วก็ปล่อยไปก่อนเออออกทีหลังก็ไม่เป็นไรเนี่ยได้มาสิบสี่ถ้วยอ่าผมว่าเข้ามือนะตัวนี้โคตรน่าสนใจไปลองกันได้ครับทุกคน